LeEco S1 Pro ร่างโคลนของ iPhone 14 Pro วางขายในจีนราว 4,490 บาท มาพร้อม HMS Apple ยอมรับแล้ว iPhone 14 Pro มีปัญหาจอเป็นเส้นเขียวกำลังหาทางแก้ไขอยู่ แอปพลิเคชัน App Store บน iPhone ในอนาคตจะนำเสนอฟีเจอร์ช้อปปิ้งผ่านเทคโนโลยี AR ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ LeEco S1 Pro ร่างโคลนของ iPhone 14 Pro วางขายในจีนราว 4,490 บาท มาพร้อม HMS หลังจากวางจำหน่าย LeEco Y1 Pro Plus ที่ดูคล้าย iPhone 14 ไปก่อนหน้านี้ ล่าสุด iPhone 14 Pro ก็ถูกลอกเลียนแบบโดย LeEco S1 Pro ซึ่งมาพร้อม Dynamic Island ที่สามารถใช้งานได้จริง ไม่ใช่เพียงเจาะช่องไว้เฉยๆ LeEco S1 Pro มาพร้อมจอแสดงผล 720x1600 พิกเซล ขนาด 6.5 นิ้ว มีกล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซล ดีไซน์บาง 9.5 มิลลิเมตร ติดตั้งสแกนลายนิ้วมือไว้ที่ขอบด้านข้างตัวเครื่อง มีน้ำหนัก 209.5 กรัม LeEco S1 Pro ใช้ชิปประมวลผล Sanlui T7510 ขนาด 12 นาโนเมตร ประกอบด้วย CPU Octa Core 4x1.8 GB A75 บวก 4x1.8 GB A55 พร้อมด้วย GPU Imagination 9446 ที่มีความเร็วสัญญาณนาฬิกา 800 เมกะเฮิรตซ์ ความจุแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จ 10 วัตต์ LeEco S1 Pro ทำงานบนพื้นฐาน Android สนับสนุนแอปพลิเคชันและบริการของ Huawei Mobile Service เช่นเดียวกับ LeEco Y1 Pro Plus วางจำหน่ายในราคา 899 หยวน หรือราว 4,490 บาท โดยมีความจำแรม 8 GB บวกรอม 128 GB ที่มา YLab Vivo Apple ยอมรับแล้ว iPhone 14 Pro มีปัญหาจอเป็นเส้นเขียวกำลังหาทางแก้ไขอยู่ มีผู้ใช้ iPhone 14 Pro บางรายแจ้งว่าพบปัญหาจอติดเส้นเขียว เวลาเปิดมือถือขึ้นมา แม้จะไม่ได้ส่งผลต่อการใช้งานอะไร แต่ก็ไม่ใช่อาการปกติของมือถือ ซึ่งในที่สุด Apple ก็ออกมารับทราบปัญหานี้แล้ว พร้อมเร่งตรวจสอบหาทางแก้ไขบั๊กนี้อยู่ คาดว่าคงปล่อยเป็นอัปเดตออกมาเร็วๆนี้ครับ ปัญหา iPhone 14 Pro ขึ้นเป็นสีเขียวนั้น เคยมีคนเจอมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว โดยจะมีอาการแบบนี้เวลาผู้ใช้เพิ่งเปิดเครื่อง แล้วกำลังขึ้นหน้าโหลด จากต้นทางใน Reddit เขาว่ากันว่าจะเกิดขึ้นกับรุ่นที่ใช้จอ LG ล่าสุดหลังมีคนติดต่อ Apple ก็ได้ความมาว่า Apple รับรู้ปัญหานี้แล้ว คาดว่าเป็นบั๊กที่เกิดมาจากอัปเดต iOS 6.2 แต่เวอร์ชันเก่าบางคนก็เป็นเหมือนกัน ดังนั้นทางวิศวกรของ Apple ก็เร่งหาทางแก้ไขในอัปเดตเวอร์ชันใหม่กันอยู่ครับ ที่มา Reddit MacRumors แอปพลิเคชัน App Store บน iPhone ในอนาคตจะนำเสนอฟีเจอร์ช้อปปิ้งผ่านเทคโนโลยี AR มาร์ค กอร์แมนจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่า Apple กำลังยกระดับประสบการณ์ช้อปปิ้งของแอปพลิเคชัน App Store บน iPhone ด้วยการเพิ่มเทคโนโลยี AR Augmented Reality ช่วยให้ผู้ใช้งาน iPhone ได้รับข้อมูลต่างๆ ของผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจบนหน้าจอ iPhone แอปพลิเคชัน App Store ในอนาคตจะช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถชี้ iPhone ไปยังผลิตภัณฑ์ในร้านค้าปลีกของ Apple เช่น Mac หรือ Apple Watch จากนั้นหน้าจอ iPhone ก็จะแสดงรายละเอียดต่างๆ รวมทั้งราคาของผลิตภัณฑ์นั้น แหล่งข่าวยังไม่ทราบกำหนดการที่ชัดเจนว่าเมื่อไหร่การรวมกันของเทคโนโลยี AR กับ Apple Store จะเกิดขึ้น แต่ยืนยันว่า Apple ได้เดินหน้าโครงการนี้มานานแล้วตั้งแต่ปี 2020 และได้ทำการทดสอบกับร้านค้าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา นอกจากนี้ Apple ยังมีแผนปล่อย API สำหรับนักพัฒนาเพื่อให้ร้านค้าปลีกอื่นๆ สามารถใช้เทคโนโลยีนี้ได้เช่นกัน ที่มา MacRumors ทิมคุกได้แชร์ภาพยนตร์สั้นที่ถ่ายโดย iPhone 14 Pro ในโอกาสฉลองตรุษจีน ผ่านบัญชีส่วนตัวใน Weibo ทิมคุกมีความเคลื่อนไหวบนบัญชีส่วนตัวใน Twitter อยู่ตลอดเวลา แต่ล่าสุดได้พบว่า CEO ของ Apple ก็มีบัญชีใน Weibo ไมโครบล็อกยอดนิยมในจีนด้วยเช่นกัน โดยการใช้ช่องทาง Weibo เพื่อแชร์ภาพยนตร์ในโอกาสวันตรุษจีน 2023 ภาพยนตร์สั้นดังกล่าวมีชื่อว่า Chinese New Year to the Five Passes ถ่ายทำโดย iPhone 14 Pro ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญ Shot on iPhone และทาง Apple ก็มีการแชร์ให้ชมบน YouTube ด้วย ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง นอกจากจะแชร์วิดีโอ ทิมคุกยังกล่าวว่า ฉันหวังว่าคุณจะเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวที่น่าประทับใจที่ฉายแสงให้กับมนุษยชาติ แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งการไล่ตามความปรารถนา และเตือนใจให้เราทุกคนว่าต้องทำอย่างไรจึงจะเอาชนะอุปสรรคในชีวิตได้ สุขสันต์วันตรุษจีน ทิมคุกมีรายได้เกือบ 3.3 พันล้านบาทในปี 2022 แต่ปีนี้ขอลดค่าเหนื่อยตัวเองเหลือ 1.26 พันล้านบาท ทิมคุก CEO ของ Apple ได้รับค่าตอบแทนในปีที่ผ่านมาเป็นเงิน 99.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 3.29 พันล้านบาท แต่มีรายงานว่าทิมคุกได้ขอลดค่าตอบแทนในปีนี้ให้น้อยลงกว่าเดิมกว่า 40% แหล่งข่าวรายงานว่าในปีที่ผ่านมาทิมคุกได้รับค่าตอบแทนจากเงินเดือน 3 ล้านดอลลาร์ ค่าตอบแทนจากหุ้นประมาณ 83 ล้านดอลลาร์ และค่าตอบแทนในรูปแบบอื่นๆ อีก 13.4 ล้านดอลลาร์ ทำให้ปี 2022 CEO ของ Apple ได้รับค่าเหนื่อยเป็นเงิน 99.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 3.29 พันล้านบาท ซึ่งใกล้เคียงกับรายได้ของปี 2021 ที่ได้รับ 98.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 3.27 พันล้านบาท ถึงแม้ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาทิมคุกจะทำเงินเฉียด100 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับตัวเอง แต่ในปีนี้มีข่าวว่า CEO ของ Apple ได้ทำหนังสือเพื่อยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองในปี 2023 ให้อยู่ที่ 49 ล้านดอลลาร์ หรือราว 1.62 พันล้านบาท ซึ่งน้อยกว่าค่าตอบแทนในปี 2022 กว่า 40% ที่มา MacRumors วิธีปิดเครื่อง Restart iPhone โดยไม่ต้องกดปุ่มด้านข้างตัวเครื่อง สำหรับ iPhone X และรุ่นใหม่กว่า การปิดเครื่องจะไม่สามารถทำได้ด้วยการกดปุ่มด้านข้าง หรือปุ่ม power ค้างไว้อีกต่อไป เพราะการกดปุ่มด้านข้างค้างไว้จะเป็นการเรียกใช้งาน Siri ส่วนการปิดเครื่องจะต้องกดปุ่มเพิ่มระดับเสียง และปุ่มด้านข้างค้างไว้พร้อมกัน แล้ว slide to power off เพื่อปิดเครื่อง แต่สำหรับผู้ใช้ iPhone ที่มีปุ่มด้านข้าง กดติดบ้างไม่ติดบ้าง หรือกังวลว่าการกดปุ่มนี้บ่อยๆแล้วจะพัง Apple ก็เพิ่มฟังก์ชันการปิดเครื่อง iPhone โดยไม่ต้องกดปุ่มด้านข้างเช่นกัน มาดูกันว่าทำอย่างไร วิธีปิดเครื่อง iPhone โดยไม่ต้องกดปุ่มด้านข้าง เข้าไปที่ Setting General เลื่อนไปด้านล่างสุด คลิกที่ Shutdown Slide to Power Off เพื่อปิดเครื่อง เพียงเท่านี้ก็สามารถปิดเครื่อง iPhone ได้โดยไม่ต้องกดปุ่มเพิ่มระดับเสียง และปุ่ม Power ค้างไว้พร้อมกันแล้ว วิธีการ Restart โดยใช้ Assistive Touch แถมให้อีก trick กับการ Restart iPhone ด้วยการใช้ Assistive Touch หรือปุ่ม Home เสมือน ซึ่ง Assistive Touch เป็นฟังก์ชันที่ซ่อนเมนูลัดเอาไว้มากมาย หนึ่งในนั้นก็คือการ Restart เครื่องด้วย มาดูกันว่าทำอย่างไร ก่อนอื่นจะต้องไปเปิดใช้งาน Assistive Touch เสียก่อน ด้วยการเข้าไปที่ Setting Accessibility Touch เปิด Assistive Touch และเมื่อเปิด Assistive Touch แล้ว ก็จะมีปุ่ม Home ลอยปรากฏบนหน้าจอ ให้คลิกเข้าไปแล้วเลือก Device More Restart โดยวิธีนี้สามารถใช้ได้ทั้ง iPhone รุ่น Face ID และรุ่นมีปุ่ม Home รวมถึง iPad ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เช่นกัน ที่มา 9to5Mac และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ